ทุกคนองุ่นจ้าองุ่นองุ่นแดง โอ้เป็นซุ่มเป็นซุ่มเลยหนูนะ อุ้ยพวกนี้ เออเออ พุ้ยน้ำ อู้ หน่อยใส่ตา อุ้ย เต็มเลย จ้ะ มาเล่นบ้านญาติเนาะมื้อนี้ อืม องุ่นก็เจ้าอยู่สวนเจ้าจ้ะทุกคน เต็มเลย พุ่น มีข้างเทิง มีทุกหม่องเลยเนี่ย ดู ย่อย ไม่ยับยางเลย องล่างก็มีนะนะ นู่น <coughs> จ้ะ วงพวงนี่สุกแล้ว นะ เจ้าเฮ็ดเป็นซุ้มไว้เนาะมึงนั่ง หม่องนั่ง ตรงนี้ พาย่างวนเบิ่งจ้ะ นู่น หลายคักดกดก แต่ว่าอันนั้นองุ่นไอ้พันธุ์นี้มีมีเม็ดนะจ้ะบ่แม่นไร้เม็ดเนาะ ลองชิมเบิ่งแล้วหวานดีดี นั่น จ้ะ หลายคักนี่อันนี้ นี่สุกแล้ว หวานหวาน อ่ะ อืม อืม ดกคักจ้ะทุกคนดกคัก เบิ่งเบิ่งเบิ่งหม้องนี้ โอ้ แม่นแล้วเว้ย สวนก็เจ้าใหญ่ใหญ่ มา จ้ะ มีทุกหม้องตั้งแต่ข้างล่างฮอดข้างบนอืมหลายคัก รักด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 กพู้นน่ะ อันนี้บ้านพี่สาวอั่นสามีคนเก่านะจ้ะมาเยี่ยมเพิ่นพู้น ดกหลาย
Vil du have nogen? Øh...
จ้ะทุกคนเพิ่นมีอั่นบักอือพร้อมตัดบักอือให้พร้อมตัดองุ่น <laughs> ก็เอาส่ำนี้เพราะว่าอั่นฝรั่งน้อยบ่กินมันมีเม็ด โอ
Så kan du lave et ansigt ud af den samme jord.
้ เนี่ย เออมัน แบกบักอือ <laughs> โอ้ยยาคอมดูสกแฟตโพ
Det ved jeg ikke.
ตัดอันบักอือให้ไปเฮ็ดอันฮาโลวีน
De går meget op i at støtte om deres
นั่น
lille hus der. Støtter de meget op om.
Ja.
บ่กล้าถ่ายเพิ่นหลายจ้ะบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นเนาะ
Og det er heller ikke lige en bold.
Det siger træner.
Ja, du har også sådan en bånd derhjemme, vi kan få for at vente Wolfgang af.
Har du den stadigvæk?
Ja, det er ikke. Er det en blå, eller hvad var det?
จ้ะทุกคนเบิ่งหอมหอมเพิ่น เออ rolig rolig ต้นบักใหญ่หนึ่งสมบูรณ์คักจ้ะ นั่นเป็นสวน นะ สวนเพิ่น ดอกไม้สวนเขาเจ้าใหญ่ใหญ่จ้ะทุกคน
Nej.
ดอกไม้
Og jeg kan næsten.
เตะบอลกับฝรั่งน้อย
Jeg spiller. Åh, jeg
Jakob, hør nu lige hvad.
แบกเอาบักอึ
Den er tår lidt tung.
เนี่ย
Jeg tager den.
มีอั่นบ่อปลานำจ้ะทุกคน ปลา ปลาคาร์ฟน้อย
Jeg vil gerne ind.
ปลาคาร์ฟปลาทองเนาะ มันก็จะมีดอกบัวเพิ่งเห็นดอกบัวจ้ะทุกคนดอกบัวงามงามจะเฮ็ด